พิมพวดีโหสกุล หนูน้อยระลึกชาติ หลังจากรายการตีสิบหยิบยกเอาเรื่องการระลึกชาติของนายแพทย์อาจินบุญยเกต อดีตแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ต บิดาของเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลในอดีตชาติ และได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ และได้เสียชีวิตตั้งแต่เยาว์ แต่วิญญาณของพิมพวดีโหสกุลไม่ได้ไปเกิดในภพใหม่ ยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่ในโลกทิพย์ และวิญญาณของเธอได้มาช่วยนายแพทย์อาจินบุญยเกต บิดาเมื่อชาติที่แล้ว เมื่อครั้งต้องผ่าตัดประสาทสมอง ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมานานกว่า สิบ ปี มานำเสนอ ทำให้หลายๆ คนยังคงกังขา พร้อมๆกับอยากรู้ว่า แท้จริงแล้ว พิมพวดีโหสกุล หรือลูกสาวของหมออาจิน มีตัวตนหรือเปล่า และเป็นใครมาจากไหน วันนี้กระปุก ดอท คอม จะพาไปค้นหาคำตอบกันค่ะ พิมพวดีโหสกุลในชาตินี้ ได้มาเกิดในครอบครัวของตระกูลโหสกุล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บิดาคือนายเสียงโหนสกุล และมารดานางสมพรพัฒนาวิบูลย์ โดยมีพี่น้องรวมกัน ห้า คนคือ นายเสรีโหนสกุล นายวัฒนาโหนสกุล นายถาวรโหนสกุล นายวันชัยโหสกุล และเด็กหญิงพิมพวดีโหสกุล โดยพิมพวดีโหสกุลบุตรสาวคนเล็กเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัว เนื่องจากที่ผ่านมาครอบครัวโหนสกุลมีแต่ลูกผู้ชาย เมื่อได้น้องสาวมาหนึ่งคนทำให้ใครๆต่างก็รักและเอ็นดูพิมพวดีโหสกุล แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพิมพวดีโหสกุลป่วยเป็นไข้เลือดออก จนต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราช และได้เสียชีวิตในวันที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่ครอบครัวโหนสกุลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนายเสียงและนางสมพร เพราะถือเป็นลูกสาวคนเดียวในบ้าน และจากไปตั้งแต่อายุยังน้อย คืออายุได้เพียง เก้า ปี เก้า เดือน นายเสียงถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เห็นรูปของพิมพวดีโหนสกุล ลูกสาวสุดที่รักคราวใด เป็นต้องร้องไห้โฮ หรือถ้าหากใครเผลอเอ่ยถึงพิมพวดีโหสกุลทีไร ก็เป็นต้องร้องไห้ทุกครั้งไป พระพาพิมพวดีที่คุณเสียงโหนสกุล ผู้เป็นบิดา สร้างเป็นอนุสรณ์แห่งความรักอาลัย บุตรีด้วยความรักและอาลัย ที่มีต่อพิมพวดีโหสกุล ลูกสาวเพียงคนเดียว ทำให้นายเสียงเกิดความคิดที่จะต้องสร้างถาวรวัตถุขึ้นเป็นอนุสรณ์ จึงได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช จวนอุทายี เจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยาราม ในขณะนั้น กราบทูลว่ามีความประสงค์จะหาที่ในบริเวณวัดที่เหมาะๆสร้างศาลาสักหลักหนึ่ง เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้พิมพวดีโหสกุล ลูกสาวและได้ถวายวัดไว้สำหรับตั้งศพของบรรดาญาติโยมทั่วไป ซึ่งท่านก็ได้ให้การสนับสนุน โดยทรงอนุญาตให้รื้อกุฏิหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ข้างอาคารสำนักงานผลประโยชน์ของวัด เป็นสถานที่ก่อสร้างศาลาแล้วเสร็จปีพศ สองพั พันห้าร้อยสี่ โดยใช้ชื่อว่าพลับพลาพิมพวดี ซึ่งด้านในได้ตั้งรูปถ่ายของพิมพวดีโหสกุล บุตรสาวสุดที่รักพร้อมพานพุ่มและเครื่องบูชาเอาไว้ด้วย และนับตั้งแต่นั้นมา บรรดาญาติญาติพี่น้องของตระกูลโหสกุล จะร่วมกันไปทำบุญให้พิมพวดีโหสกุล น้องสาวคนสุดท้องเป็นประจำปีละสองครั้ง คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันที่เด็กหญิงพิมพวดีเสียชีวิต สำหรับเรื่องราวที่พิมพวดีโหสกุล เกี่ยวข้องกับนายแพทย์อาจิน นายแพทย์อาจินกล่าวว่า เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นกับตัวผมเอง โดยเมื่อราวปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คาบเกี่ยวถึงวันขึ้นปีใหม่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อครั้งที่ได้จัดคณะท่องเที่ยวผู้สูงอายุไปพักผ่อนทางเหนือ ผมก็ป่วยด้วยโรคปวดประสาทสมองเส้นที่ห้า ประสาทสมองมี สิบสอง คู่ เริ่มเป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นโดยมีอาการปวดประสาทด้านขวาตั้งแต่เบ้าตาขึ้น ถึงกลางกระหม่อม ปวดอยู่ซีกเดียว ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มแน่น อายุยังน้อยอาการก็ไม่ค่อยทรมานรุนแรงมากนัก กินยาแก้ปวดแรงๆก็พอบรรเทาไปได้ แต่พอปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ผมเองเกิดปวดมากจนทนไม่ไหว ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช แต่ก็ไม่หายแพทย์จึงรับตัวไว้เพื่อตรวจละเอียด และรักษาที่ตึกวิบูลย์ลักษณ์ ชั้นล่าง ห้องที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เสียแล้ว โดยได้รับการดูแลเยียวยารักษาอย่างดี แต่อาการปวดประสาทก็รุนแรงมากแทบจะผูกคอตายไปหลายหน คืนหนึ่งเวลาประมาณสองทุ่มเศษเศษโรคปวดประสาทอาการกำเริบอีก พยาบาลให้กินยาและฉีดยาตามแพทย์สั่งไว้แต่อาการก็ไม่หายปวด ผมนอนหลับตาเอามือกุมขมับข้างที่ปวด แล้วก็ภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ทำอาปานุสติไปเรื่อยๆ พอสงบประมาณสามทุ่มครึ่ง ก็หลับตาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างเตียง จึงลืมตาถามภรรยาและพยาบาลพิเศษที่เฝ้าอยู่สองคนนี้ว่า ใครมาได้รับคำตอบว่าดึกแล้วไม่มีใครมาหรอก จากนั้นผมก็หลับตาเข้าสมาธิต่อ พอสักครู่ก็เห็นชัดว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างอ้วนมายืนอยู่ข้างเตียง ผมจึงเอ่ยปากออกถามว่า หนูเป็นใครมาทำไมที่นี่ พูดออกมาดังๆเพื่อให้ภรรยาและพยาบาลได้ยิน ภรรยาก็มาเขย่าอามผมและพูดว่า เธอเธอนี่อยู่นี่อยู่นี่ คงคิดว่าผมคงป่วยมากจนเพ้อ แต่ผมก็บอกว่าไม่ได้เพ้อหรือเสียสติอะไรหรอก แต่ว่ามีใครเห็นไหม มีเด็กมานั่งอยู่บนเตียงนี่ สองคนนั้นตอบว่าไม่มีใครแต่ผมก็ยังข้องใจ เพราะหนูคนนั้นยังนั่งอยู่อย่างสงบเสงี่ยม ก็เลยพูดออกมาดังๆว่าจะคุยกับหนูคนนี้นะ ช่วยช่วยจดจดจำจำไว้ด้วย แล้วผมก็ถามด้วยเสียงดังๆว่า หนูเป็นใครมาทำไมในห้องนี้ แม่หนูตอบว่า หนูเคยป่วยในห้องนี้ และตายในห้องนี้เมื่อประมาณสองปีมาแล้ว ผมก็ถามต่อว่า เออ หนูเคยมาป่วยที่ห้องนี้ หนูเป็นอะไรตาย หนูน้อยตอบว่า ป่วยเป็นโรคอ้วนตายค่ะ ภรรยาและพยาบาลช่วยกันจดใหญ่ หนูเป็นลูกหลานใครกันจ๊ะ ตาหนูเป็นหลานเจ้าคุณอัชราชทรงศิริค่ะ ผมทบทวนคำพูดดังๆทุกคำเพื่อให้ผู้ที่กำลังฟังได้ยินด้วย แล้วถามต่อว่า หนูมานี่มีความประสงค์อะไรจ๊ะ หนูมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเสียชีวิตเมื่อปีหลายที่ตึกเด็ก เขาบอกว่าเขาเป็นลูกคุณอาเมื่อชาติที่แล้ว เขาอยากจะมาหาและมาช่วยคุณอาให้หายป่วยจากโรคนี้ เขาให้หนูมาบอกคุณอาก่อน จากนั้นผมก็ลุกขึ้นนั่งเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ภรรยากับพยาบาลฟัง พยาบาลคนนั้นตื่นเต้นมากพลางบอกว่าที่ตึกนี้และห้องนี้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสอง มีเด็กผู้หญิงถึงแก่กรรมที่ตึกนี้ จากนั้นผมก็เข้านอนโดยไม่ลืมภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไปด้วย ต่อมาประมาณห้าทุ่ม ผมก็ปวดประสาทอย่างรุนแรง จึงตื่นขึ้นมาและผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆที่หูว่า เธอพ่อเธอนอนอยู่นี่ไงเข้ามาสิ ผมลืมตาขึ้นมองก็ไม่เห็นมีอะไร แต่พอหลับตาก็ได้ยินเสียงขึ้นมาอีกว่า เข้ามาสิเข้ามาเถอะ ผมลืมตาขึ้นอีกทีทีนี้เห็นเด็กสองคนเข้ามายืนข้างเตียงผม คนหนึ่งอ้วนคนเก่าอีกคนหนึ่งอยู่ในวัยสิบสองปี หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเธอเดินมาข้างเตียงผมแล้วพูดว่าพ่อ หนูมาช่วยพ่อ ผมจึงเรียกภรรยาและนางพยาบาลให้ตื่นแล้วถามว่าเห็นเด็กผู้หญิงสองคนตรงนี้ไหม เด็กๆมายืนอยู่ที่นี่แน่ พยาบาลเปิดไฟในห้องสว่างพรึบแล้วบอกว่าไม่มีใครมาสักคนนี้ค่ะ ผมจึงตอบไปว่ามีสิมีแม่หนูสองคนมาเยี่ยมแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้ นี่ไงล่ะ แล้วผมก็ยื่นมือออกไปชี้ที่ตัวเด็ก ขณะที่ภรรยาผมกับพยาบาลตื่นขึ้นนั่งขยับตัวมาพระชิดกัน อาจจะเพราะความกลัว จากนั้นหนูอ้วนยืนอยู่สักครู่แล้วก็ลาไปเหลือแต่แม่หนูตัวเล็กคนเดียว ตอนนี้เธอนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงนอนผมข้อศอกสองข้างเท้าที่นอนยันคางไว้ แล้วถามว่าคุณข้อปวดศีรษะมากหรือคะ ตอนนี้ปวดมากจ้ะ สักครู่จะทุเลา อาการปวดก็สงบ หนูเป็นใครแล้วทำไมมาเรียกว่าพ่อ ชาติที่แล้วหนูเป็นลูกของพ่อ อ๋อชาติที่แล้วเป็นลูกของพ่อ ชาติก่อนนี้หนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นผู้หญิงค่ะ หนูเป็นอะไรตายในชาติก่อน หนูไปเล่นน้ำแล้วถลายลื่นและตกน้ำตาย หนูตายที่ไหน ตกน้ำตายที่โรงโม่ โรงโม่อยู่ที่ไหน ตายที่ตึกเด็กค่ะ ตายเมื่อไหร่จ๊ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง หนูมีพี่น้องกี่คนจ๊ะ มีห้าคนค่ะ ผู้หญิงผู้ชายกี่คน หนูเป็นผู้หญิงคนเดียว พ่อแม่คงจะเสียใจมากที่หนูตายไป พ่อแม่เสียใจมากเพราะหนูเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวพ่อสร้างศาลาอุทิศส่วนกุศลให้หนูที่วัดมกุฏ เอาชื่อหนูไปตั้งศาลานี้ มีรูปหนู และมีคำจารึกมีกระดูกที่เผาแล้วฝังอยู่ในนี้ด้วยพ่อดีขึ้นแล้วหนูลาไปก่อนแล้วจะมาหาพ่ออีกพอรุ่งขึ้นเช้าอาการปวดก็กำเริบปวดทุรนทุรายร้องครวญครางอีกและทุกครั้งที่ปวดผมก็จะนึกถึงพิมพวดีทันทีไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนถ้าเป็นกลางวันก็จะได้ยินเสียงพูดว่าพ่อหนูมาแล้วแล้วเธอก็เอามือมาช่วยกุมที่ปวดจนผมทุเลาต่อมาในเย็นวันหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นพี่ชายของผมท่านก็ไปเยี่ยมพร้อมด้วยบุตรคือบูวีรวัฒน์บุญยเกตในนั้นอาการปวดของผมกำเริบปวดขึ้นมามากผมนอนร้องเรียกพิมพวดีให้มาช่วยคุณทวีก็พอทราบเรื่องอยู่บ้างแล้วจากคำบอกเล่าของญาติญาติท่านก็เลยนั่งอยู่ซึ่งปกติท่านไปเยี่ยมบ่อยมากแต่ไปนั่งไม่นานเพราะท่านทนความสงสารในความทุกข์ทรมานของผมไม่ไหวเย็นนั้นท่านนั่งอยู่นานหน่อยพอผมปวดมากและร้องเรียกหนูพิมพ์ว่าลูกมาช่วยพ่อทีจากนั้นพิมพวดีก็ปรากฏตัวให้ผมเห็นผมก็ถามว่าผ่าตัดแล้วทำไมยังไม่หายอีกยังไม่หายยังไม่หมดเวรหมดกรรมที่ทำไว้และเมื่อไหร่จะหายก็ราวๆอีกสี่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดนั่นแหละแล้วจะทำอย่างไรต่อไปพรุ่งนี้แปดโมงเช้าหมอจะเอาตัวไปผ่าตัดอีกต้องผ่าอีกสองครั้งรวมเป็นสี่ครั้งในคราวนี้ต้องผ่าถึงสี่ครั้งเชียวหรือหนูลาไปก่อนวันนี้รีบหน่อยเพราะจะไปรับส่วนกุศลที่เขาอุทิศให้ที่ศาลาพิมพวดีเขาอุทิศกุศลให้เรื่องอะไรเขาบำเพ็ญกุศลศพใครก็ไม่รู้ที่ศาลาคนตายมีเหรียญตามมีสายสะพายคุณทวีนั่งฟังอย่างสงบก็อยากจะพิสูจน์จึงให้คุณวีรวัฒน์